คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความม่วนซื่นและความเฮฮา สวัสดีครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านครับ นี่เราก็ มาอยู่กับทีมงาน โชคชญานนท์ครับ จับเจ้า เอส เค สองร้อยรุ่นแปดครับนี่ กับฮีโน่เมกอ่าฮีโน่สมอครับนายักษ์ เครื่องร้อยเจ็ดห้าครับ ถอยแล้วครับคันนี้ฮีโน่สมอเงินครับ หัวตอนเดียวครับเครื่องร้อยเจ็ดห้าครับ อยู่กับทีมงานเสียอุดครับ ลอกนาประมาณกี่ไร่นี่ประมาณห้าไร่ได้หรือเปล่า น่าจะได้ครับ ดินสวยๆเลยครับพี่น้อง เอส เค สองร้อยนี่ตักแป๊บเดียวครับ รถดำวิ่งทันหรือเปล่านี่ก็ วันหนึ่งวันหนึ่งน่าจะตักได้เกือบสองร้อยเที่ยวนะถ้ารถดำวิ่งได้ทันครับ เต็มแล้วครับเนี่ย โอ้ เรียงกันมาเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็หน้ายักษ์ครับ หัวตอนเดียวครับเครื่องร้อยเจ็ดห้าครับ มีหน้ายักษ์กี่คันเนาะสองคันครับกับสมองเงินคันหนึ่ง เมกาสามคันเลยพี่น้องโอ้สุดจัดเลยครับ ขับแมคโครโดย อ่า คนขับประจำทีมงานครับ ก็ว่างๆก็แวะมาเยี่ยมเยือนทีมงานครับ ทีมงานเสียอุดครับ ไม่รู้ว่าวิ่งไปลงไหนนะน่าจะวิ่งลงในบ้านหรือเปล่าลงในหมู่บ้านเนาะ เต็มแล้วครับ โอ้ดินสวยๆเลยครับนี่ มาแล้ว เจ็ด อี เราเนี่ย คันนี้แรง แรงจัดเลยครับ มันตัดสับระเบิดเลยนะนี่ คันนี้อยากจะยาวนิดนึงครับ กระบะน่าจะ สามเมตรสามเมตรเจ็ดสิบได้หรือเปล่าประมาณนี้ครับ ไม่ ปักแล้วครับเนี่ย มุมนี้บางเดี๋ยวเราจะไปกับ เจ็ด อี ครับพี่น้อง ไปนั่งดูครับว่าจะแรงไหมเดี๋ยวไปลองนั่งดูครับ โอ้เจ็ดอะไรนี่
เกียร์สอง
อาแรงเนี่ย
ยังไม่ต้องลองเลย ยังไม่เนาะต้องลองหรอ
ร้อยเจ็ดห้า บวกคนเข้าไปอีก
สองร้อยพอดี
ขึ้นเกียร์สองเลยครับสบายสบาย
ขั้นนั้นยังแห้งวะ ขั้นนั้น
อันนี้รถห้างเหรอ
แม่นแห้งดีขั้น
รีมาแล้วบ่ ที่ใส่นี่
นี่ไกลๆ
อืม
น้องไง
น้องใหญ่น้องใหญ่ สุดจัดเลย หน้านายโอ้ยมัน คนโบกรถ เท่าแก่เท่าแก่
ผู้จัดการนั่น
เท่าแก่ คุณผู้จัดการอยู่ในรถ เนี่ยครับมาถึงที่เทแล้วใกล้ๆเลยครับ เสียจอดครับเสียจอด เดี๋ยวเราดูว่า จูนมาไหม โอ้ ไม่หอนเลยครับโอ้แต่ว่าเสียงโหดมากเลยครับ นี่ครับดินโอ้สวยเลยครับ นี่ครับเสียอุด นี่ครับมาแล้ว รถห้างครับคันนี้ โอ้บังฝุ่นโอ้ ยางไล่บังด้วยครับ สุดจัดเลยครับ นี่ครับคนโบกรถครับ แล้วก็ มาดูครับว่าทีมงานนี้เขาโบกรถกันยังไง ดัมห่างๆเลยครับ น่าจะจูนมาแล้วครับรถ คันนี้ เพราะว่าเสียง โหดมากเลยครับ เครื่องเขามันเร็วครับ เจ โอ ห้า อี ครับเครื่องเขามันเร็วรถสุดรถห้างครับ มาคู่กันครับนี่ รถหล่อมาแล้วครับ นี่ รถหล่อมาแล้ว คันนี้ก็แรงครับ คันนี้ก็น่าจะจูนมาเรียบร้อยครับ โอ้ เสียงออด โอ้หล่อจัดเลยครับ ดูปลายท่ออย่างใหญ่ครับ สี่นิ้วเลยครับ เสียโค้ดครับเสียโค้ด หล่อๆเลยครับคันนี้ วิ่งกันใกล้ๆครับ รถห้างครับคันนี้ กระบะน่าจะมาต่อเองครับ โอ้เสียงท่อโหดมากเลยครับ นี่มาแล้วครับมาแล้ว ถอยลงมาจากนู้นเลยครับจากนู้นเลยครับ นี่เสียซี่ครับ เสียเป๊ปซี่ครับ เหมือนไปเสริมแหนบหลังมาเลยครับเป็นสูงๆเนาะ โอ้ ทำท่อมาใหม่ครับเนี่ย โอ้ตีท้ายแรงๆเลยครับตีท้ายแรงๆ โอ้เป็นสูงๆอ่ะ นี่มาแล้วครับ ถอยลงมาเลยครับนี่ ใส่ดินสวยๆเลยครับนี่โบกโดยเสียจอร์ดครับ ดำเลยครับดำเลย โอ้ตามกันมาติดๆเลยครับ ตามกันมาติดๆเลยครับเนี่ย ถมที่ครับ น่าจะสร้างบ้านหรือเปล่า กับ หน้ายักษ์ครับคันนี้ครับเครื่องร้อยเจ็ดห้าครับ เจ โอ เจ็ด ซี ครับ อืม อู้ตีท้ายแรงๆเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วย ฮิโนนายะครับทีมงานโชคชยานนท์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับขอบคุณครับ